จุดนี้คือโรงเรียน การเมืองทหารนะครับ บางคนไม่เข้าใจก็ อาจจะงง ว่าทำไมโรงเรียนทหารถึงได้มาอยู่กลางป่า กลาง ภูเขาแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับข้างใน ในโรงเรียนเตรียมทหารครับ โรงเรียนฝึกทหาร โรงเรียนสอนทหารของฝ่ายพกคเมื่อก่อนนะครับ ผมจะไม่เข้าไปลึกกว่านั้นผมกลัว <laughs> มีนักท่องเที่ยวตรงนั้นก็ต้องมีที่ขายของฝากของที่ระลึกครับ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยวันธรรมดาดูแล้วนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ร้านค้าไม่มีเลยสักร้านนะวันที่ผมมาวันธรรมดา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นชม อะไรสักอย่างแต่ผมอาจจะเดินไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าผมกลัว ตรงนี้ก็เป็นสมรภูมิรบ กันระหว่างทหารไทยกับพกคคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนนี้ จุดที่ผมยืนอยู่นี้กว่าจะสร้างทางมาได้ก็เส้นสังเวยชีวิตทั้งทหารไทยทั้งคอมมิวนิสต์ ตายไม่รู้กี่ศพเหมือนกัน ก็ หลายคนก็อาจจะแปลกใจนะครับเขาเขียนบอกว่าโรงเรียนการเมืองทหาร ก็ คงจะงงว่าทหารไทย หรือยังไงมาตั้งโรงเรียนอะไรอยู่ในป่า อันนี้โรงเรียนการเมืองทหารนี้ก็คือเป็นระบอบของคอมมิวนิสต์นะครับ เป็นที่ อบรมเป็นศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ยประมาณ ว่าเป็น ถ้าบ้านเราก็เป็น หน่วยทหารหรือค่ายทหารหรือ รัฐสภานะครับเขาเป็นศูนย์จุดศูนย์การประชุม น่าจะเวิร์กนี้เกือบทั้งหมดครับ เพราะว่าทั้งภูเขานี้ เต็มไปด้วยค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเมื่อก่อนนี้ อันนี้รูปที่เขาเก็บรวบรวม เก็บไว้ให้ดูได้นะขนาดอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับนี่ผมยังน่ากลัวขนาดนี้ อันนี้มันมีดอกเมเปิลต้นเมเปิลนี้เกิดเองครับ ถึงฤดูต้นเมเปิลนี้ก็สวยตามรูป เนี่ยรูปภาพเก่าๆที่เขาเก็บไว้ ก็ส่วนหนึ่งของผกค.ที่แตกออกมาก็เป็นนักศึกษานะครับ ที่ ร่วมกันประท้วงก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็จริงๆแล้วเขามีมาก่อนนักศึกษาประท้วงนะครับ ระบบคอมมิวนิสต์ แต่ว่านักศึกษาประท้วงกับรัฐบาล ประท้วงกับทหารสู้ไม่ได้ก็หนีเข้าป่าสมัยก่อนมันมีป่าให้เยอะ ขนาดอยู่ติดถนนใหญ่นะเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าวังเวงเวงไงไม่รู้ <laughs> นี่ครับ บ้านพักนายคำไหลครับ หัวหน้าทหารหน่วยช่างที่หลบหนี เข้ามาหลัง 14 ตุลา 16 นี่ซึ่งเป็นนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ นี่ก็เป็นส่วนมากก็เป็นนักศึกษาทั้งนั้นแหละครับที่หลบหนี การ อะไรเขาเรียกว่า ความคิดรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับแต่ละหลัง บางหลังเขาก็อนุรักษ์ไว้ครับก็ยังสภาพดี อันนี้เป็นบ้านพักของแต่ละคน บ้านพักสหายทนงแซ่ลี่ครับ หัวหน้าที่ควบคุมลูกหมู่มง ซึ่งคอยทำการ ดักซุ่มโจมตีทหารฝ่ายไทยโดยใช้อาวุธ การรบแบบจรยุทธ์ เขาก็เป็นบ้านพักของหัวหน้าหน่วยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยที่เขาทำไว้ครับ ผมปอดแหกผมไม่กล้าเดินเข้าไป อันนี้เป็นที่ประชุมของ กองทหารหลัก 965 ประกอบด้วยมงกอม นิสิตนักศึกษาที่ หลบหนีเข้ามาอยู่โดยมีสหายทองสุขมงเป็นหัวหน้าฝ่ายการทหารใช้การรบแบบจรยุทธ์มี เวรยามตลอด 24 ชั่วโมง การสอนวิชาการเมืองทหารมีการสอน สันนิพนธ์ประธานเหมา 5 เล่ม คติพจน์สีแดง อันนี้เป็นระบบคอมมิวนิสต์แบบ เขาจะเอาแบบจีนนะฮะเหมาเจ๋อตง ประมาณนั้นที่มีการ สู้รบกัน อันนี้เป็นรถที่มาใช้พัฒนาแต่ถูกโจมตีจนพังเสียหายครับ รอบๆเข้าไปก็ลึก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 เข้าไปก็มีทั่วบริเวณนะครับแต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปผมปอดแหกฮะ ผมกลัว ครับ อันนี้เป็นสภาพใน โรงเรียนฝึกทหาร สอนทหารนะครับ ของผกค.เมื่อก่อนนี้ ก็คือมี น่าจะ มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาก็เหมือนกับว่า นั่นแหละครับ ศึกษาอยาก อยู่ในระบบคอมมิวนิสต์เหมือน ถ้าปีเตี่ยแตกเข้าป่าปี16นี้ ก็พอๆกับคอมมิวนิสต์ทางฝั่งลาวนั่นแหละครับ ก็สมัยลาวปี18แตกครับล้มล้างระบอบกษัตริย์ ก็ระดม ความคิดนักศึกษาบอกว่าไม่มีระบอบกษัตริย์ประเทศจะพัฒนาดีกว่านี้ครับ ดูทุกวันนี้ลาวก็ปล้นปี้ พอไม่มีกษัตริย์ก็ไม่พัฒนา ฉ้อโกงเยอะกว่าเดิมไทยนี่ก็ความคิด น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยครับถ้าอย่างค่ายคอมมิวนิสต์ ก็ถ้าแบบจีนถ้าเขาทำได้ปฏิวัติสำเร็จ ก็จะไม่มีระบบกษัตริย์นะฮะ ของไทยก็ โชคดีรัชกาลที่9ใช้คำว่าแข็งแกร่งครับ จุดไหนมีคอมมิวนิสต์ จุดนั้นท่านจะลงมาพัฒนาสร้างสู้ด้วย การพัฒนา สู้ด้วยการ ความกินดีอยู่ดีของประชากรนี่ รถที่เข้ามาพัฒนาจะสังเกตนะครับจุดที่ไหนเดือดๆที่มีคอมมิวนิสต์ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จหมดนะแต่ไม่ได้ แบบจับปืนไปสู้รบนะครับ มันเป็นการสงครามแย่งมวลชนทางความคิดนะ พระเจ้าอยู่หัวมาก็พัฒนาให้ท้องถิ่นเจริญ พัฒนาเพื่อช่วยเหลือประชาชนระบบคอมมิวนิสต์เขาก็แทรกซึมเข้าสู่ชนบทก็คือ ระดม แบบความคิดนี้เหมือนกัน แต่เขาทำให้สำเร็จนะเพราะว่า ของเราตัวนำดี ก็คือ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ แต่พอสู้กันไปสู้กันมา ก็จริงๆเขาระบบคอมมิวนิสต์เข้ามาไทยตั้งแต่ 2506 หรือ 2511 แล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันไม่แนวร่วมเขายังไม่เยอะ มารู้สึกแนวร่วมเยอะก็มีการ เรียกร้องของนักศึกษาปี 1416 อะไรเรื่อยมาครับ ที่ว่านักศึกษาเขาก็ความคิดทางการเมืองแตกต่าง ก็ไม่รู้ว่า เขาอยากเป็นคอมมิวนิสต์เขาก็คงไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับแต่ว่า มันมีอุดมการณ์ ร่วมแฝงเดินทางไป ใกล้ๆกันเขาก็มีแนวร่วมพอเข้ามา พอปี 22 รัฐบาลปราเปรม พลเอกอาทิตย์เป็นผบ.ทบ.ครับก็คือ เลิกจากนโยบายปราบปรามสู้รบก็เปิดโอกาสให้นักศึกษา ที่หนีเข้าป่าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยตัวนักศึกษาทั้งนั้นเลยครับเป็นแกนนำที่เป็นผบ.ค่ายคอมมิวนิสต์แต่ละจุดก็เป็นหัวโจกน่าจะประมาณนั้น ส่วนกำลังพลนี่ก็ ส่วนมากจะเป็นม้งเท่าที่อ่านนะครับเป็นม้งคนในพื้นที่ที่ทำงานนาน ก็ ประกาศให้อภัยโทษคือพวกนักศึกษาที่หนีเข้าป่านี่ไม่มีความผิด ก็ เลยได้ตรงนั้นระบบคอมมิวนิสต์เป็นการปราบ แบบ ไม่ใช้อาวุธเลยเพราะว่าสู้รบกันมานานมีแต่สูญเสียทั้งสองฝ่าย ก็ เอ่ยชื่อก็ได้มั้งครับนักการเมืองที่ดังๆ อยู่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีหนีเข้าป่าเยอะแยะเลยที่ยังคาอยู่ยังไม่เสียชีวิตนะครับเพราะว่าที่ผมพูดอยู่นี่มันใกล้ๆตัวนี่เองพ.ศ. 14 16 18อะไรที่สำคัญเนี่ย เขาประกาศอภัยโทษน่าจะปี22ครับ2522นี่ก็คือ นั่นแหละครับเป็นการกลับเข้าเมืองพวกนี้ก็ไม่มีความผิด ก็คือ ก็เท่ากับการปราบระบอบคอมมิวนิสต์แบบ เกือบจะศูนย์เลยครับซึ่งต่อมาก็ เท่าที่ทราบบ้านเราก็ไม่มี ระบอบนี้อยู่ แต่หลังจากนั้นมาช่วงนั้นเขาก็มี การเลือกตั้งมันก็มีอยู่ประจำนะครับเขาก็มีพรรคสังคมนิยมนะครับ ก็คือพรรคสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เขาก็มีแนวคิดอยู่แบบนั้น อยู่ลงเลือกตั้งอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ที่จริงมีเยอะอยู่ครับผมไม่กล้าเดินเข้าไป นี่จุดท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับ มีน้ำตกนะ โอ้อันนี้เขา ทำอันนี้จากน้ำตก มาใช้เขาปั่นขึ้นมา ไม่รู้เขาปั่นจากยังไงใกล้ๆนี้น่าจะเป็นน้ำตกร่มเกล้าพาราดอนนะ เขาขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้ขึ้นสู่ที่สูง